สวัสดีชาวหลอนก่อนนอนทุกท่านนะครับ กลับมาอีกครั้งกับเรื่องเล่าจากทางบ้าน และสำหรับค่ำคืนอันยาวนานในคลิปนี้ ส่งมาจากคุณไอซ์ที่ส่งเรื่องราวอันน่ากลัวนี้มายังอีเมลหลักของช่อง คุณไอซ์ได้เล่าถึงเรื่องราวที่ตนเองเคยพบเจอนะครับ ในช่วงวัยเด็กที่เขาและครอบครัวนั้น ได้ไปเยี่ยมบ้านของตายายที่นอกเมือง เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ชลบุรีนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นนานมาแล้ว สมัยนั้นชลบุรียังห่างไกลความเจริญกว่าตอนนี้มาก เราลองมาย้อนเวลากลับไปในบรรยากาศของชนบทเมื่อเกือบ 30 ปีก่อน ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้น มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับหลอนก่อนนอน ผมมีชื่อว่าไอซ์ ผมเห็นคลิปล่าสุดแล้ว ผมอยากจะแชร์เรื่องที่เคยพบเจอในอดีตบ้างในสมัยที่ผมยังเป็นเด็ก เผื่อทางทีมงานจะนำไปทำคอนเทนต์ หรือนำไปเป็นข้อมูลอ้างอิงบ้างไม่มากก็น้อย เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมในช่วงเวลา 7-8 ขวบ แต่ถึงยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะเล่าเรื่องผมต้องเท้าความสักหน่อยเล็กน้อย ย้อนกลับไปในช่วงปีพ.ศ. 2537สมัยนั้นจะมีละครโทรทัศน์ดังอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องกระสือ เป็นละครที่คนยุคนั้น ใครดูก็ต้องมีขนลุกกัน เพราะโด่งดังมาก ขนาดคนไม่มีโทรทัศน์ ก็ยังต้องรู้ว่าตอนนี้มีเรื่องนี้ และต้องเคยผ่านตากันบ้าง ต้องจำถึงภาพติดตาอันนี้ ว่ากระสือนั้นคือผู้หญิงหน้าตาน่ากลัว ที่มีหัวกับไส้เปื้อนไปด้วยเลือด และแสงไฟสีเขียวล่องลอยอยู่ในตอนกลางคืนในสมัยนั้นเรายังไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้กัน และสื่อหลายๆแขนง ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน หรือหนังในโรงภาพยนตร์ ก็มักจะแสดงภาพของกระสือ เป็นว่ามีแสงสีเขียวแทบทั้งหมด น้อยมากที่จะมีแสงสีแดง ทำให้ภาพจำของทุกคน ที่เห็นแสงสีเขียวกระพริบตามท้องนา ก็จะคิดว่านั่นคือแสงของกระสือ ย้อนกลับไปในช่วงพ.ศ. 2544 ที่ซึ่งช่วงเวลานี้ขณะนั้นผมมีอายุได้ 7-8 ขวบ ผมเป็นเด็กชลบุรี ปกติบ้านอยู่ในตัวเมือง แต่ตากับยายของผมนั้นอยู่นอกเมือง ในเวลานั้นเรียกได้ว่าก็อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองค่อนข้างมาก บ้านตายายของผมอยู่แถวพานทอง อยู่ห่างกับวัดหนองกาน้ำประมาณโลกว่าๆ สมัยนั้นบ้านของแต่ละคนในละแวกนี้ ก็จะเหมือนในหนังผีเก่าๆที่หลายคนเคยดู คือเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแต่ละหลังจะตั้งอยู่ห่างกันพอสมควร ฝั่งตรงข้ามถนนก็จะเป็นที่ดินโล่งๆ ผสมกับท้องนาของชาวบ้าน ส่วนริมทางก็จะเป็นต้นตาลและสารพัดต้นไม้ที่ถือว่าเป็นป่าย่อมๆได้ ไฟกิ่งไฟตามทางนั้นก็เริ่มมีนะครับหลวงเขาก็นำมาติดตั้งเอาไว้ให้แต่ความห่างของเสาแต่ละต้นก็เว้นกันไกลมากจะด้วยงบหรือความเจริญอะไรก็แล้วแต่แต่มันก็ห่างกันมากจริงๆถึงขั้นว่าถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่เดินทางตอนกลางคืนก็คงมีหลงแน่ๆ ปกติพ่อกับแม่ของผมมักจะไปเยี่ยมตายายกันอยู่บ่อยๆและการไปแต่ละครั้งก็จะนั่งคุยกันไม่ต่ำกว่า3 ชั่วโมงหรือคุยกันไปจนดึกถึงจะกลับเป็นแบบนี้มาโดยตลอดแล้วผมในวัยนั้นการที่ต้องมานั่งรอผู้ใหญ่คุยกันนานๆมันก็น่าเบื่อแต่ก็ยังดีที่บ้านของตานั้นเลี้ยงหมาบางแก้วเอาไว้ตัวหนึ่งมันชื่อว่าไอ้กล้วยก็พอให้เด็กอย่างผมได้เล่นกับมันแก้เบื่อบ้าง ไอ้กล้วยมันคุ้นชินกับผมดีจะว่าไปก็เหมือนเราโตมาพร้อมๆกัน ปกติเวลาผมนั่งรอผู้ใหญ่เขาคุยกันผมก็จะเปิดกระบะท้ายรถของพ่อที่จอดอยู่บริเวณลานของตัวบ้านมานั่งมองท้องฟ้ายามเย็นส่วนไอ้กล้วยก็จะกระโดดมานอนเล่นข้างๆ จนกระทั่งบางครั้งก็มืดมองเห็นดวงดาวอยู่เต็มท้องฟ้าอย่างเช่นคืนที่เกิดเรื่อง ในตอนนั้นผมคุยเล่นกับไอ้กล้วยไปเรื่อยเปื่อยตามประสาของเด็กอะไรแบบนั้น ชี้นู่นชี้นี่บนฟ้าแล้วพยายามให้ไอ้กล้วยมันหันไปมองตามซึ่งไอ้กล้วยมันก็คงไม่เข้าใจแต่อย่างน้อยมันก็ตอบสนองเวลาที่ผมชี้ไปที่นั่นที่นี่เพราะเห็นว่ามันก็มองตาม แต่เล่นได้ไม่นานเราก็เบื่อก็เลยมองดูท้องฟ้าดวงดาวไปเรื่อย แล้วผมก็เอนตัวลงนอนเพราะเริ่มเบื่อแล้วเมื่อไรแม่กับพ่อจะกลับบ้านสักที จนไปสะดุดตาเข้าเมื่อเห็นแสงอะไรบางอย่างสีแดงกระพริบอยู่ไกลๆในตอนแรกมันไกลมากจนเห็นเป็นจุดเล็กๆแวบแรกที่ผมเห็นนั้นผมก็บอกกับไอ้กล้วยว่าไอ้กล้วยดูเครื่องบินนั่นสินานๆจะได้เห็นสักทีนะ ไอ้กล้วยมันเลยมองตามแต่จริงๆมันก็ไม่ได้มองบนท้องฟ้าหรอกนะครับ มันกำลังมองไปที่นิ้วของผมเสียมากกว่า แต่พอไอ้กล้วยมันเหมือนจะเพิ่งสังเกตเห็นถึงแสงแดงๆที่กระพริบอยู่ไกลๆไอ้กล้วยมันก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปทันที มันรู้สึกตื่นตัวดูกลัวๆกล้าๆยังไงก็ไม่รู้แล้วก็เริ่มขู่เสียงเบาๆในลำคอ ก่อนจะขยับตัวมาใกล้ๆผมมากขึ้น ไม่รู้ว่ามันกลัวหรือพยายามจะปกป้องผมกันแน่ ตอนนั้นผมก็รีบลุกขึ้นมาจะมองด้วยอยากจะเห็นเครื่องบินชัดๆเหมือนกัน แต่แล้วก็ต้องแปลกใจเพราะอยู่ๆแสงไฟสีแดงดังกล่าวที่ตอนแรกก็กระพริบและบินไปตามทางเรื่อยๆแต่ในตอนนี้เหมือนมันจะหักเลี้ยวสังเกตได้จากขนาดและทิศทางของแสงที่มันค่อยๆใหญ่และสว่างขึ้น ตอนนั้นผมเริ่มแปลกใจแต่ก็ยังไม่รู้สึกกลัวเพราะเรายังไม่รู้ว่ากำลังจะเจอกับอะไร แล้วแสงไฟดวงนั้นมันก็บินวนไปมาอยู่สักพัก ก่อนจะค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ๆมากขึ้นเรื่อยๆผมเริ่มรู้สึกแล้วว่านั่นไม่ใช่เครื่องบินแน่ๆไอ้กล้วยที่อยู่ข้างๆมันก็ส่งเสียงขู่ดังขึ้นแล้วก็มีอาการตัวสั่นไปทั้งตัว จนเมื่อสิ่งนั้นเริ่มเข้ามาในระยะมองเห็นได้ผมก็ถึงกับขนลุกและใจหายเพราะผมสังเกตเห็นคางของคนแล้วก็ดวงไฟสีแดงลอยอยู่บนอากาศเหนือพื้นขึ้นไปนับ10 เมตร อีกทั้งยังเป็นแสงสีแดงที่กระพริบได้เหมือนเวลาที่เราหายใจอะไรแบบนั้น ส่วนตรงปลายของแสงนั้นก็มีไส้ห้อยอยู่เป็นพวงด้วย กระสือตนนั้นค่อยๆลอยต่ำเข้ามาใกล้ จนผมเริ่มเห็นสันจมูกและก็หน้าตาว่าเป็นผู้หญิงอายุน่าจะสักราว40 กว่าแต่ก็ดูไม่ได้แก่มาก ผมเห็นเท่านั้นก็แทบกรี๊ดทั้งผมทั้งไอ้กล้วยรีบโดดลงจากหลังรถกระบะวิ่งหนีเข้าไปในบ้านกันแบบไม่คิดชีวิต วิ่งเข้ามาในบ้านตาแล้วก็รีบปิดงับประตูลงทันที ยายเห็นแล้วก็ถามว่าเป็นอะไรทำไมวิ่งหนีหน้าตาตื่นมาแบบนี้ แล้วสักพักทุกคนก็หันมามองกำลังมองที่ผมกับไอ้กล้วยที่ยืนหอบอยู่หน้าประตู ผมตะโกนบอกไปทันทีว่ากระสือผมเจอกระสือมันลอยมาหาผมที่ด้านนอกยายรีบเดินเข้ามาหาผมแล้วโอบไหล่พาเดินเข้าไปด้านในปลอบใจว่าไม่มีอะไรหรอกคิดว่าผมคงตาฝาดหรือเพ้อเจ้อ ผมทำอะไรไม่ถูกถามตัวเองว่าที่เจอมันของจริงไหมแล้วทำไมถึงไม่มีใครเชื่อผมเลยคิดวนไปมาอยู่แบบนั้นจนกระทั่งผลอยหลับไปบนโซฟารู้สึกตัวอีกทีคือพ่อผมอุ้มเข้าไปในรถแล้วกำลังขับรถออกจากบ้านของตายายเพื่อจะกลับบ้าน ตลอดทางนั้นมันมืดมากผมกลัวเวลามองออกไปนอกตัวรถกลัวจะเห็นกระสือลอยตามมาก็ได้แต่หลับตาปีจนเผลอหลับไปอีกรอบ ผ่านไปอีกประมาณ 2-3 วันกับการใช้ชีวิตอันเป็นปกติ เรื่องที่ผมบอกว่าเห็นกระสือนั้นทั้งพ่อและแม่ไม่ได้เชื่อชีวิตของผู้ใหญ่คงมีอะไรให้คิดมากกว่าเรื่องผีๆสางๆเอาเข้าเอาเข้าผมก็เริ่มจะคล้อยตามแล้วว่าที่ผมเห็นทั้งหมดมันจริงหรือไม่หรือผมแค่ตาฝาดไปก็ได้แต่คิดสงสัยว่าถ้าผมตาฝาดแล้วอาการของไอ้กล้วยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะก็เหมือนว่ามันจะเห็นเหมือนกันก็ได้แต่คิดแต่ไม่ได้ต่อยอดยังไงซะผมก็กลับมาถึงบ้านแล้ว วันหนึ่งที่ผมเดินไปล้างจานที่หลังบ้าน บ้านผมสมัยนั้นจะเป็นบ้านไม้2ชั้นที่ระหว่างชั้น1กับชั้น2มักจะมีช่องลมตามแบบฉบับของบ้านสมัยก่อนช่องลมจะเป็นแบบแนวตั้งที่เป็นไม้เว้นช่องลมสลับกันไปบ้านสมัยก่อนนิยมทำกันแบบนี้เพราะช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดีมีลมเข้าไปในบ้านได้ตลอดเวลาไม่อย่างนั้นบ้านไม้ก็อบอ้าวเอาเรื่อง แต่ข้อเสียก็คือแมลงตัวอะไรต่างๆก็สามารถเข้ามายังช่องทางนี้ได้เช่นกัน ช่องลมที่ว่านี้อยู่เหนืออ่างที่ผมกำลังล้างจานอยู่เป็นช่องลมแบบตายตัวคือปิดไม่ได้นะครับจึงถูกทำมาไว้สูงกว่าปกติหน่อย ตอนนั้นผมกำลังล้างชามอยู่ก็นำมาใส่อ่างเพื่อเตรียมล้างเปิดน้ำเตรียมอะไรเรียบร้อยก็เริ่มล้างจานผมล้างไปได้สัก2 ใบก็รู้สึกว่าอากาศรอบๆตัวนั้นในตอนนี้มันเย็นขึ้นอย่างผิดปกติเป็นความเย็นเยือกที่ทำให้ขนลุกอย่างฉับพลัน ของแบบนี้ต้องเคยเจอกับตัวนะครับอารมณ์แบบนี้ถึงจะเข้าใจกันได้ ผมรู้สึกเอะใจเลยมองไปที่ช่องลมบนหัว ว่าฝนจะตกหรือไม่ แต่เมื่อผมมองขึ้นไปแล้วก็ถึงกับต้องยืนตัวค้างแข็งทื่อ เพราะผมเห็นดวงตาของใครคนหนึ่งกำลังมองลงมาที่ผม มีแสงสีแดงวูบวาบขึ้นตามจังหวะคล้ายๆเวลาเราหายใจ นี่คือกระสือที่ผมเจอที่บ้านของตายายผมผงะถอยตัวออกมาคิดว่าควรจะวิ่งแต่ร่างกายของผมมันก็ก้าวขาไม่ออก พยายามจะตะโกนเรียกแม่แต่ก็มีเสียงลอยผ่านลมเข้าหูของผมว่า อย่าไปบอกใครแล้วจะไม่ทำอะไรให้ ผมหันไปมองที่กระสือตนนั้นเพราะสงสัยว่าเสียงมาจากไหนเขากำลังคุยอยู่กับผมหรือ แล้วเสียงก็ลอยตามมาอีกว่าเห็นหน้านี้แล้วอย่าเอาไปบอกใครหรือถ้าบอกก็อย่าให้รู้ว่าเป็นใครกัน ตอนนั้นผมไม่ได้ตกปากรับคำใดๆออกมาชนิดที่ว่าเป็นเสียงออกมาให้ได้ยินกัน เพียงแต่คิดในใจเท่านั้นว่าผมไม่ไปบอกใครแน่ๆเพราะผมยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าใบหน้านี้เป็นของใครชื่ออะไร เสียงดังกล่าวจึงค่อยๆลอยผ่านซี่ไม้เข้ามาอีกครั้งเธอพูดว่างั้นก็ดีแล้วลืมที่เห็นไปซะ จากนั้นแสงสีแดงก็ค่อยๆลอยขึ้นไปบนหลังคาบ้านจนบริเวณช่องลมด้านนอกก็กลับกลายเป็นมืดสนิทเหมือนเดิม พอแสงนั้นหายลับไปผมก็เหมือนจะหลุดจากภวังค์ขยับตัวได้ รีบวิ่งกลับไปหาแม่แล้วบอกว่ากระสือมาหาผมอีกแล้ว มันตามมาหาผมถึงที่บ้าน เมื่อแม่ได้ฟังและเห็นอาการของผมแกก็หน้าตาตื่นรีบเดินมาดูที่ช่องลมที่ผมว่าแล้วก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยอย่าเพ้อเจ้อแต่ผมก็ยังตีโพยตีพายเพราะเหตุการณ์นี้มันชัดเจนเกินแถมยังพูดคุยตอบโต้กันได้อีกด้วย คืนนั้นแม่จึงซักไซ้ถามต้นตอให้ผมเล่าผมจึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้แม่ฟังอีกครั้งเล่าไปถึงบทสนทนาที่ผมได้คุยกับกระสือตนนั้นด้วย เมื่อแม่ได้ฟังแล้วแกก็คิดบอกว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วเขาคงแค่มาเตือนเท่านั้นทำตามที่เขาบอกก็ไม่น่าจะมีอะไรโดยไม่ลืมที่จะไปทำบุญเอาไว้ด้วย นับจากวันนั้นผมก็ไม่ได้เห็นกระสืออีกเลยและทุกครั้งที่ไปบ้านของตายายผมก็จะเล่นอยู่แต่ในตัวบ้านตลอดไม่กล้าออกไปวิ่งเล่นข้างนอกตอนกลางคืนอีกแล้ว กาลเวลาผ่านไปจนถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวนี้ไม่มีใครพูดถึงผีกระสือกันอีกเลย ไม่เว้นแม้แต่ชาวบ้านแถวพานทองที่ผมอยู่ บ้านเรือนสร้างขึ้นมากมายเต็มไปหมด จากเดิมที่บ้านตาของผมเป็นที่โล่งๆ ตอนนี้ทั้งด้านข้างและฝั่งตรงข้าม ก็มีแต่บ้านเช่าหอพักเต็มไปหมด ผู้คนพลุกพล่านไม่น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนแล้ว ไฟฟ้าตามทางก็เรียงรายส่องไสวมากขึ้น ต้นหญ้าต้นไม้รกๆก็กลายเป็นพื้นที่โล่งกับเสาไฟเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งตอนนี้ตากับยายของผม พวกท่านก็ได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว และผมก็คิดว่ากระสือตนนั้นก็น่าจะไม่อยู่แล้วเช่นกัน หรืออาจจะมีคนสืบทอดต่อตามตำนานที่เขาร่ำลือกัน อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะคิดแล้วกันนะครับ ปลอเรื่องนี้เล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของผม ในช่วงที่พบเจอในวัยเด็กจริงๆนะครับ ทีแรกก็ลังเลว่าจะเล่าดีไหม มันจะผิดที่เคยสัญญากับเขาไว้หรือไม่ แต่ผมก็คิดว่าเวลาผ่านมานานขนาดนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ผมลังเลที่จะส่งเรื่องไปช่องไหนดี เห็นคุณกำลังทำคลิปเรื่องเล่าจากทางบ้าน เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง ยังไงก็ขอบคุณคุณไอซ์เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวทั้งหมดนี้ รวมไปถึงเรื่องภูตผีปีศาจต่างๆนั้น หากเราไม่เชื่อว่ามีอยู่จริง ทั้งหมดก็จะกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าฟังเอาสนุก แต่ถ้าเราอยู่ในฝั่งที่เชื่อในโลกหลังความตายและวิญญาณ สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้ทุกอย่าง และสำหรับความเชื่อของกระสือเอง ถ้าเราเชื่อว่าเขามีอยู่จริง ว่าเป็นกลุ่มคนที่ศึกษาในวิชาคุณไสย จนสุดท้ายของนั้นก็กลับเข้าตัว และกลายเป็นผีกระสือแบบที่เราได้ยินได้ฟังกันมา ก็ไม่แน่นะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะยังมีอยู่ เพียงแต่พวกเขาเหลือน้อย และรอเวลาจะหายสาบสูญไป เหมือนกับสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ หากคุณมีเรื่องเล่า ประสบการณ์จริงที่เคยได้พบเจอหรือได้ยินได้ฟังมา อยากจะส่งเรื่องมาให้หลอนก่อนนอนได้นำมาเล่าแบบนี้ สามารถส่งมาได้ที่ inbox ของเพจหลอนก่อนนอน หรือที่อีเมลหลักของช่อง ที่ผมจะวางเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ มาร่วมสนุกกันในแบบหลอนๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ